สวัสดีครับผมอันนี้เป็น Nasorn สองนะครับ ติดทรานอคูสติกรุ่น เอส โอ นะครับ อันนี้ก็คือตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ถ้าติดกับรุ่น Nasorn ก็จะมีส่วนลดเป็นพิเศษให้ด้วยนะครับ ติด ติดฟรีแล้วก็มีส่วนลดพิเศษให้นะครับ ก็คือถ้าซื้อพร้อมกีตาร์ Nasorn ก็จะเป็นราคาพิเศษเลยนะครับ เจาะตรงนี้ก็ต่อตู้แอมได้นะครับ แล้วก็ตัวของมันก็ดูน่ารักน่ารักดีนะครับ เป็นกลมๆอันเดียวนะครับ เหมือนชื่อของมันอะ เอส โอ โอ ก็น่าจะเป็นกลมๆเนี่ยแหละ วิธีการใช้งานนะครับ ก็มันจะมีการเซตค่าตรงนี้นะครับ วิธีเซตเนี่ยเราก็ต้องเปิดก่อน พอเปิดมา standard มันจะเป็น volume พอเราเปิด ปรับปุ่มเนี้ย ปุ่มปุ่มล่างสุดเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิป อธิบายแบบละเอียดถ้าใครสนใจนะครับ มันจะกดยากนิดหนึ่งนะครับ มันปุ่มเล็ก ก็เอานิ้วกดนิ้วปลายนิ้วจิ้มนะครับ มันขึ้นมามันก็จะเป็นระบบไมค์นะครับ ไมโครโฟน อันนี้ไมโครโฟนเป็นขีดหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ได้ใช้ สมมุติว่าถ้าต่อตู้แอม ก็หมุนขึ้นมานะครับ ปรับระบบไมค์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะใช้ระบบ ไมโครโฟนที่จะได้เสียงผ่านออกไปที่ตู้แอมนะครับ หรือว่าใช้ระบบ piezo ก็คือ ปิดไมค์ออกนะครับ ก็คือปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลยเหลือขีดเดียว อันนี้ก็เป็นระบบไมค์ พอเรากดออกปุ๊บเนี่ย ค่าที่เซตไว้มันก็จะ เป็นค่าของการใช้ตัวนี้เป็น volume แล้วนะครับ มันก็จะมีอันอื่นนะครับ ก็มี delay มีคอรัส มี reverb นะครับ แล้วก็บลูทูธ บลูทูธนี่ก็เดี๋ยวจะทดลองใช้ให้ดูในอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้แนะนำตัวนี้ก่อนว่ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็ให้ฟังเสียงคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดสุดเลยนะครับ เพิ่งจะติดตั้งเสร็จนะครับ มือมันก็มีเหงื่อมีอะไร เล่นไม่ค่อยออกเหมือนกัน ตั้งเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วลองฟังเสียงดู อ่ามันก็จะมีเสียง สดๆออกมาผสมกับเอฟเฟกต์บางๆนะครับ อันนี้คือเสียงเอฟเฟกต์ที่ได้ยิน ผมวางกล้องเนี่ยไมค์มันจะอยู่ประมาณเอื้อมมือนะครับ ประมาณเกือบหนึ่งเมตร อันนี้ก็เป็นเสียงตีคอร์ด ลองปิดไปเลยนะครับ ปิดก็คือกดแช่แล้วไฟมันก็จะหายไป นะครับ นี่คือเสียงสดๆของกีตาร์นะครับ ทรานอคูสติกรุ่นนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณถ้าขายแยกนะครับ ชิ้นละ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ถ้าสั่งแบบว่าติดตั้งกับกีตาร์รุ่น Nasorn นี่ก็จะลดให้พิเศษนะครับ กีตาร์รุ่นนี้ก็ราคา ที่ถ้าเป็นสมาชิกก็ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับคนที่ ตามเข้ามาซื้อใน YouTube อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ซื้อจาก Shopee หรือ Lazada หรือว่าร้านอื่นเนี่ยนะครับ ผมก็จะให้ราคานี้ แปดพันห้าร้อย ติดตั้งรวมก็จะให้ราคาที่ไม่ถึงหมื่นนะครับ เดี๋ยวไปจัดโปรโมชั่นที่หน้าเพจ อันนี้ทดลองเสียงให้ดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สะดวกสบายแล้วก็ใครชอบ รูปแบบกลมๆนะครับ เราจะติดตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็สั่งได้นะครับ ก็คือผมจะไม่ได้ติดกับกีตาร์ไว้อยู่แล้ว จะติดเฉพาะออเดอร์เข้ามานะครับ ว่าใครอยากได้แบบมีทานอะคูสติกก็จะติดให้ไปเลยนะครับ